อ๋อทำไมเบอร์สามจะแยกฝั่งไปฝั่งนั้นเหรอ
ผมว่าไม่น่ารอด
เออ ไปดิ ลองไปดูดิไปลองไปไปลองไปไปว่ารอดว่าจะรอดไหม ลอง
ไปด้วย
มา
ดู
กัน
สักครั้งในชีวิตมาแต่
มันจะลงแยก
อืม
ลองดูสิ
โอ้ไม่กล้าดีกว่า
เนี่ยจะ50คนแล้ว40คนแล้ว
อืม เออ
ได้คนนี้แหละ
เออ
มีสักกี่คนวะลงนั่นน่ะ
มันน่า
ตีนึงนะ
เยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่
มันน่า มันน่าลงสคูกันนะเมื่อกี้
เก็บเอง
เยอะเยอะเยอะ เยอะดูจากสันนิษฐานแล้วเยอะ
บายแล้ว
นี่ไม่มีคนเลย
มี
ไม่เสียบ
มีหนึ่งตี้อะตี้เรา
เอ้ย
มันมี
เห็นไหมบอกแล้วเบอร์สี่ผู้ชาย
ว่าแล้ว
อืม
เฮ้ยมีคนจะเล่นด้วยอ่ะ
ใครเล่นด้วย
เขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอเอาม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 าผู้หญิงเอามาผู้หญิง เอาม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 า
ตอบเร็วมากเลย
เอามามาเอาจริงไหม
อ๋อเออลืมเขาก็เป็นนักสตรีมเหมือนกันนะ
เหรอเฮ้ยชื่ออะไรอยากรู้จักจังอยู่ภาคไหนอยู่กรุงเทพไหมอายุเท่าไหร่มีแฟนยังชื่ออะไรอะไรอะไรยังไง มีไลน์ไหมเอาไลน์มาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยใจเย็นเย็น
รอดูวงก่อนมั้งรอวงหนึ่งว่าวง
รถ รถที่มันเลิกลักไป
อืม
รถที่มันเลิกลักไป
แต่ไม่ดรอปไอ้
เสียงรถ
ดรอปไปนู่นรถทางไหน
เสียงรถเสียงรถเสียงรถ
ได้แล้วสองคันสองคัน โอ้ยเกือบชน โอ้ยอ่ะมันมีสองตัว
เวรแล้ว
โอ้ยโอ้ย เบอร์สามชนมันโอ้ยหลบได้ เรียบร้อย
เบอร์สองเบอร์สองเอารถไปรับเบอร์สอง มารับผมหน่อย
เรียบร้อย
พี่คาไต
ผมเล่น FPP ตลอดนะ เนี่ยเพิ่งมาเล่น TVP ก็นี่แหละที่มาเล่นนี่แหละ
อืมอืม
เอาละจ้ามีใครมารับเธอนะ
โอ้ยหนึ่งตัว
333 326
ไม่ลงไหนกันลงนาเกิดสิ มามามาไปลงตรงไหนกันหมดนี่เอาจริงแล้วนะเนี่ยไม่เหมือนเมื่อกี้ละ
ตอน
โอ้
หลังตอนหลัง
M4 วันถึงแล้วจ้าหนึ่ง M4 โอ้ยกระเป๋าสาม มาถึงได้กระเป๋าสามแล้ว รู้เลยรู้เลย
เขียววิ่งไปวิ่งมาอยู่
รู้ เห็นไหมอยู่ตรงไหนกันเห็นพวกมันไหมเห็นพวกมันไหม
ซ้ายมือเราซ้ายมือเรา
ไอ้ยิงอีก
ผมไม่ได้ยิงนะตอนนี้
นี่ไงโดนยิงเลยทีนี้กู
ยิงจากไหนบนเขาเหรอ
บนเขาบนเขาบนเขา
โอ้ย
ขวามีขวามีขวามีขวา
โอ้ย โอ้ยเฮียโดนหลังยิง บนเขาเห็นแล้วแต่ไม่มีคูณยิงไม่ได้แป๊บนึง
ขวา โซนมาร์ค
โอ้ยคนเจอคนแล้ว
คนมีคนยิงกันนะฮะ เฮ้ยพี่ข้างหน้าพี่เลยเหรอ
แต่ว่าไม่มีคูณเลยแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเจอคนหนึ่งเจอคน
โอ้ย เฮล เฮล
ทันไหมล่ะ
แล้วเบอร์3อยู่โคตรไกลเลย
ผมช่วยได้ผมช่วยได้
เฮ้ยวิ่งมาแล้ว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 
จะไงดีเนี่ย
คนยิงมันอยู่
ยิงหัวก่อน
มีคนยิงมันมีคนยิงมันอยู่ก้อนหิน
เนี่ย
เห็นไหม
อันนี้ยิงเองนี่แหละ
อีก
ยิงขู่ไว้
นี่เบอร์4เห็นไหมก้อนหินอ่ะก้อนหินข้างหน้าเห็นไหมก้อนหินข้างหน้าตัง150นะเห็นไหมหันหลังอยู่อ่ะ ข้างหน้าเลยเห็นไหมก้อนหินข้างหน้าเห็นไหมยืนอยู่อ่ะ เห็นไหมข้างหน้าก้อนหินอ่ะยืนอยู่อ่ะ ยิงเลย เออนั่นแหละเอามันเอามันสวย โอ้แล้วมาโอ้แล้วมากันแล้วมาถึงพบกันเลยนะ
<laughs>
เฮ้ย
50 นัด
คนในบ้านน่ะข้างหน้า ในกระท่อมอ่ะตรงมาร์กเหลืองอ่ะตัวหนึ่งอยู่ในกระท่อมเลย
นี่มา
ไปเลย
ไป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  มีกระท่อมนะตัวหนึ่ง อย่าปาระเบิดเข้าไป5 4ไป ไม่เอาไม่ถึง
เอ้าไม่มีนะ
นี่ไงไม่มีอะไร เออ
เออนั่นแหละ
จอกระท่อมเลย
4-4-1 จะ
โอ้
กระสุนเรา
รอดเลยวะ
ย
พี่
เฮ้ย โอ้ยบอท
กระสุนเราเจ็ดนะ
โอ้ยกระสุน
กระสุนน้ำตาลไม่มีกระสุนน้ำตาลไม่มี
โอ้ยกระสุนเพียบกระสุนนี่มาเลยลูกเจ็ดเพียบในเนี้ยลูกเจ็ดเพียบเฮ้ยข้างหน้ามีคนวิ่งอยู่2ตัว
ได้ละ
2ตัวนะแต่ไม่ได้อันนี้มากกว่า2ตัวมันอยู่บ้านข้างหน้าเนี่ย
หลังหินหลังหิน
โอ้ย วิ่งมาแล้ว3ตัว3ตัว มันอยู่หลังหินหลังหินหลังหิน
รอไว้รอไว้ รอไว้รอไว้ตะล่อมได้อยู่แหละ
โอ้ยโอ้ย ดื่มน้ำก่อน เบอร์3ไปเลยอ้อมหลัง2 เรียบร้อยน็อกไปตัวหนึ่ง
น้องหนึ่งแล้วน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น็อกสองน็อกสอง โอ้ยวงดูวง
ตรงนี้นะ
เรียบร้อย
อ้าว ขอบคุณมากเลย
ตามหมดแล้วใช่ไหม ตามหมดยังตามหมดยัง
ตั้งหมด <laughs> คือมันผมมาเซอร์ไพรส์แล้วคือเบอร์สองเขา เองจะฆ่าคนข้างกันเลยประมาณเนี้ยเฮ้ยโคตรฮีโร่เลยอะ
ตามหมดยังเนี่ย
ตามหมดแล้วตามหมดแล้ว
กูยิงอะไรวะ
เฮ้ยคือแบบ
โอ้ยของยังเพียบมีอะไรมั่งคูณ3เอามายาน้ำเอามา
คุณ ดูซ้ายไปเลยเขาบูทแคมป์น่าจะมี เห็นละเห็นละ ตรง mark ตรง
ซ้ายเหรอ
mark ตรง mark
โอเค
ใช่ใช่ซ้ายมือเรา
โอเคกี่ตัวเห็นกี่ตัว
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวหลังหินหลังหินหิน mark
หินลุกไหน เฮ้ยเบอร์4ระวังเดี๋ยวก็ตายกี่คนแรกแหละเบอร์4เอ้ย
หินขวามือ หินขวามือเว้ย เห็นตัวเดียวนะ
เออระวังเบอร์4เห็นแล้ววิ่งอยู่หลังต้นไม้อะ ตัวละครผู้หญิง โอ้ยเฮีย เต็มเกาะเลยอะ
อือหือข้างบนมีอีก
นั่นไงว่าละ
เฮ้ยมันโผล่มา
น่าวิ่งนำ
นั่นไง
เซอร์ไพรส์
ว่าแล้วไง ไม่กี่ตัววะไม่ได้ตัวเดียวใช่ไหม
สอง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 เราเห็นหน้าเราเห็นหน้าพี่ซ้ายขวาขวาพี่ระวังระวัง
ไม่สองก็สามอ่ะ
พี่เราเห็นขวาพี่อ่ะข้างหน้าพี่อ่ะ
เอา
เห็นแล้วแล้วเห็นแล้วแล้ว
ไว้นั่นแหละ
มันล็อกอยู่น่ะ
4 3โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเย้ย ไปเลยเบอร์2ไงข้างหน้าวิ่งอยู่อะไปเลย อะไรยิงได้เบอร์2นั่นมันรุดของอยู่
เปลี่ยนเป็นทุกคน
เออไม่ทันละ
ขวามือดูขวาเยอะดูขวาเยอะเลย
โอ้ สองเออมี2ตัว
มันน่าจะรู้จุดอ่ะ
เออมันน่าจะ
แต่เขาต้องเข้าวงอ่ะ
นั่นนะวิ่งมาแล้วขวาขวาขวา
วิ่งวิ่งวิ่งขวามือวิ่งลงแล้ว
นั่นขวาตัวหนึ่งอะ มาจริงจังนะจริงจังนะด่าได้จริงจังนะ จริงจังทุกตาแหละแล้วก็ตายทุกตาเลย แล้วตายแบบที่ว่าไม่สมควรจะตายด้วยนะ เออ ไปตายแบบที่ว่าเออไม่สมควรจะตายอ่ะ
เออ
ด่านนี้ลุยเป็นลุยตายเป็นตาย เออในตึกสูงเห็นว่าตึกสูง
ข้างหลังเราหนึ่งตัว
เออมันมีอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวตรงเนี้ย
<laughs>
อยู่ที่ว่าใครตายก่อนตายหลังนั่นเอง ดูดิด่านนี้ใครตายก่อนกากสุด มาแล้วจ้า
ไม่เกิดตัวเองหลอดหลอดหลอด
โอ้ยไม่เยอะนี่ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะได้อยู่
อุ้ย อุ้ยเห็นไหมบอกแล้วมี player น้อยแต่
โอ้ยปึ๊บ
อาจจะตายนะ
โอ้ย
เฮ้ยกระทะกระทะ
ไม่ทัน เออไปไปไปลงลงลง
ไม่ให้อะโคตรแย่เลยอะ
นี่ได้กระทะ เนี่ยกระเป๋าเนี่ย
อะไรจริงหรือบ้ากันนะ
ปืน ปืนปืนอยู่ไหน
ข้างหน้ามีเว้ยไปดูแป๊บ Oh my god
อืม เออรู้แล้วรู้แล้วแล้วทีเดียวพอ ยังไม่มีปืนเลยเนี่ยมีแต่กระเป๋ากับหมวกM6 ลูกซอง ยิงกันแล้วดีกว่า อ๋อ หมู่บ้านทางโน้นตรงมาร์กเหลืองอ่ะ อู้ M4 แต่เบอร์3มีนะ
จ้าจ้าแม่ง พี่ข้างบนมันมีอ่ะผมอยากฆ่ามันมากเลยเอาฆ่าแค้นมันมากเลยโอ้โหมันคนเดียวเลยสัตว์เฮ้ย
เออรูดของก่อนรูดของก่อน
เป็นอย่าไปฆ่าให้ทีไรตายทุกที
เออ ไปฆ่าเลยไปตาย
รู้ดี รู้ดี
แล้วไปแบบตายกันตายกัน
ไม่รู้ดี
เออทุกรอบ
เห็นมาตลอด
เออ
ใครก็โดนจบ
มันแปลก มันแปลกเหรอ
อยาก ตกใจแค่หมวกสาม
ไพร
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเบอร์สามเห็นไหม
ที่ผมมาร์กอะ
คาสิโนขวามือ
อยู่ในคาสิโนนี่เหรอ
ตรงไหนคาสิโนเดี๋ยวจัดการให้เลย
เอ้ยไอ้คาสิโนมีคนนั่นได้ยินเสียงตีนอยู่
คูณหก เอาป่ะคูณหกคูณหกคูณหกเอาป่ะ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 
เฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาใจเย็น
ตรงไหน
ทำไมไม่ยิงให้น็อก
พี่ช่วย mark ที
บอดนั่นน่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ข้างบนระวังข้างบนยิงเอาข้างบนยิง
โอ้ย โอ้ยเฮียตายก็แรกชิบหายแล้ว เออเอ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่เรียบร้อย แล้วมันโดดลงมายิงสิ
ตรงไหนวะ
อยู่มันตึกด้วยข้างๆตึกด้วย แล้วกูตายคนแรก
ตึก
ไอ้อีกแล้วอ่ะ
โอ้หลัง
ไม่มีสมองสักคนเลย
หลังยิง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 
เออ
ไม่ทันละ อยู่แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วอีกตัวหนึ่งไปอีกคนหนึ่งอ้าวเหลือเบอร์สองคนสุดท้าย
เรียบร้อยไปยังไง
ไหนระเบิดไปสิเบอร์สองสุดท้ายสู้ๆกันสองตัวหนึ่งเห็นไหมแป๊บ สองตัวมั้งชั้นสอง
เจอแล้วผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะบาย
รีบจังวะ ตายแล้วไปเลย มันปั๊มยาอยู่ขึ้นไปได้เลย
ขึ้นโคตรยากเลยขึ้นทางไหนก็ไม่รู้
ทางซ้ายหรือขวาวะนั่นไง
อื้อหือจะซ้ำซะหน่อย้
โอ ยไม่ทัน
เออตายอยู่ตายอยู่ซ้ำเออไม่ได้เนี่ยว่ะ
โอ้ยโอ้ย25ทั้ง6อะไรวะเนี่ย โอ้ยไปแล้วไม่บาย